ครับสวัสดีครับมื้อนี้เราสิมาบุกร้านถูกดีพรวลัยมาร์ทนะครับผมอำเภอท่าตูมนะครับผมเดี๋ยวจะมาสอบถามเบิ่งว่าอ่าเพิ่นเปิดมาได้จักมื้อแล้วแล้วยอดขายเราเป็นจั่งใดอ่าอ่าสวัสดีครับ
หวัดดีจ้า
อ่าอยากจะสอบถามนะครับผมว่า
<laughs> วันนี้ยิ้มหวานหน่อย
อ่ายิ้มหวานนะครับยิ้มหวานอ่าอยากจะสอบถามว่าไอ้เปิดมาได้จักมื้อแล้วครับเนี่ย
เปิดตั้งแต่วันที่สิบสองมันวันนี้วันที่ยี่สิบสามก็สิบเอ็ดมื้อ
สิบเอ็ดมื้อ
ได้สิบเอ็ดมื้อ
อ๋อแล้วอ่ายอดยอดขายแต่ละมื้อ
สิบมื้อที่ผ่านมากะ
นะครับผม
มื้อแรกก็ได้เกือบหมื่นเก้าพันกว่าบาท
มื้อมื้อแรกมื้อแรกหมายถึง
มื้อแรกคือมื้อทดลองขาย
อ๋อมื้อทดลองขาย
มื้อทดลองขายก็คือมื้อเราจัดร้านแล้วบ่ทันได้เป็นมื้อเปิดทางเปิดอย่างเป็นทางการนะเราขายได้
อ๋อ
เก้าพันกว่าบาท
โอเคอ๋อครับผม
แล้วหลังจากมื้อที่สองไปคือวันที่สิบสองเปิดขายอย่างเป็นทางการก็ได้ประมาณหมื่นห้าคือบ่ต่ำกว่าหมื่นห้า
อ๋อมือมือ
ทุกมื้อ
มือมือมือเปิดขายมือแรก
มื้อเปิดขายมื้อแรกยังโดยที่บ่ทันมีผู้ใดรู้น่ะ
อืมครับผม
ก็มีลูกค้าเก่านั่นล่ะที่เขารู้จักเราเขาก็เขตนี้เขาก็ผ่านมาตลอด เขาก็เลยเข้ามา
ครับผม
แวะชมได้เกือบหมื่น
อ่า
แล้วต่อจากนั้นก็คือ
แล้วหลังจากนั้นก็
บ่ต่ำกว่าหมื่นจักมื้อ
บ่ต่ำกว่าหมื่น
มันก็
สูงสุดสูงสุดได้เท่าใดครับ
สูงสุดตอนนั้นได้สองหมื่นเจ็ดกว่าๆก็คือใหม่ๆเลยนะมื้อที่มื้อที่ห้าที่หกได้สองหมื่นขึ้น
อืม
หลังจากนั้นมาก็หลุดหมื่นหลุดสองหมื่นอยู่บ่กี่บาทดอกบ่พอร้อยเกือบสองหมื่น
อ๋อ อันนี้อันนี้ของเราร้านไซซ์อิหยังก่อนครับนี่
ร้านไซส์ L คันสิเว้าไปก็
อ๋อร้านไซซ์
ใหญ่ได้ของครบร้านไซส์
L
L ของก็สิได้หลายกว่าไซส์
นะครับผมร้าน
M
ก็สิประมาณนี้นะครับ
พวกวัสดุไฟฟ้าอิหยังพวกเนี้ยมันสิได้หลายกว่าของเขาก็สิมาเปอร์เซ็นต์ของหลายกว่า
อืม
shelf เราสี่
อืม
มีสี่ล็อก shelf
เดี๋ยวมีสี่ล็อกเนาะหนึ่ง
แม่นห้องสต็อกกว้าง
สองสามสี่ก็คือกว้างกว้างกว้างอยู่เนาะ
มื้อวานของก็โหลงเหลงแล้ว แต่มื้อนี้ของมาลงใหม่ก็เริ่มเต็มแน่นแล้ว
อืม
ที่แน่นๆบ่แม่นขายบ่ดีเดะ เพิ่งมามื้อเช้านี้มื้อเที่ยงนี่
อ๋อแสดงว่า
เห็นของหลายหลายนี่
ของของสิเข้า
ของสิเข้าทุกวันพุธกับวันเสาร์
ของสิเข้าทุก อ๋อ
ขนมก็มีสามยี่ห้อ มีฟาร์มเฮาส์ มีบิงโก มี
โอเค
โกเบต
เอาแล้วถามแหน่ครับผมอ่าเป็นหยังคือตัดสินใจมาเข้ากับครอบครัวถูกดีครับ
มันเป็นระบบ อยากได้ระบบของเขา
ต้องการ ต้องการระบบ
แม่นแต่ก่อนนั้นขายของบ่เป็นระบบ
อืม
ผู้ใดลงแม่ลงพี่สาวลงเจ้าของซื้อของมาลงร้านแหน่จั่งซี้ มันมันบ่เป็นระบบ เงินขายได้ก็เราเป็นคนไปซื้อของ นับเงินแล้วก็บ่พอไปลงของ ก็เลยแม่นั่นน่ะ ตัวที่เลาเฝ้าร้านให้เลาเข้าใจว่าอยากให้ลูกเป็นระบบกว่านี้ เลาก็เลยอยากได้ถูกดี
อ๋อ อันนี้คือความคิดของ
เป็นความคิดของแม่
ของแม่แม่นบ่อ๋อเพราะว่าปกติแม่เป็นคนเฝ้าร้านแม่นบ่ครับเนี่ย
ของยาย แม่น ส่วนตัวก็สิบ่ได้มาอยู่ร้านดอก ไป ไปเฝ้าโรงงานผลิตแหนมอยู่แล้วก็
อ๋อ อ๋อ
เฮ็ดแหนมส่วนตัว
อืมครับผม
แม่ก็เลยว่า เออ สงสาร สงสารลูกว่ามันบ่เป็นระบบเลยอยากให้ลูกได้ระบบ ก็เลยว่าเห็นถูกดีเขาย่างมา survey
ครับผม
แม่น เขามา มา survey ก็เลยว่าอยากให้ลูก
สนใจ
แม่น พอดีแม่ก็สนใจ
อืมตรงกับความคิดที่อยากจะเปลี่ยนแปลงพอดีเนาะ
ก็เลย แม่น
ก็เลยได้โอกาสพอดีแม่นบ่ผสมเหมาะเขาเอิ้นว่าประจวบเหมาะเนาะ
ประจวบเหมาะ
อืม
มื้อนี้ก็สินับเงิน
แล้วก็สิถามแหน่ว่าก่อนที่เราเปิดร้านเนี่ยยอดขายต่อมื้อได้เท่าใดครับ
ยอดขายตอนแต่กี้นะประมาณ
อ่าก่อนก่อนสิมาเฮ็ดถูกดีเนาะ
ก่อนโควิด เออ เว้าอีกว่าก่อน
ก่อน
โควิด
ก่อนโควิดเข้าเนาะ
อืม ก่อนโควิด ประมาณหกถึงเจ็ดพันประมาณนั้น คือสูงสุดได้เจ็ดพัน
สูงสุด อา
ซื้อของเอง ลงของเอง ซื้อเบียร์เทื่อละสามสิบลัง สต็อกเอง เบียร์ทุกอย่าง นมทุกอย่าง เครื่องสำอาง ถึงสิเก่าสิหยังเราก็บ่รู้ว่ามันหมดอายุ ถิ้มก็ถิ้มไป นมอันใดหมดอายุ
เออ
เออ นั่นคือตั้งแต่ก่อนแม่น
เฮ็ดเอง คือเป็นระบบของเจ้าของ
บัดนี้ ก็สิตัดสินใจคักคักก็เจอโควิดหว่างปีหกสาม ช่วงมีนาเมษาพฤษภา ปิดไปสองเดือน
อืม ครับผม
แล้วมันฟื้นเจ้าของบ่ได้
อา
กว่าสิฟื้นก็ฟื้นยาก พอช่วงสิงหา สิงหากันยา ถูกดีก็เลยมา survey มาถาม พอดีก็เลย โอ้ เราตัดสินใจเปลี่ยน เปลี่ยนแปลงเจ้าของเลย บัดนี้ก็บ่ลงของจักอย่างเลยตกลงเอาถูกดี
ครับผม อ๋อ
ก็เลยนี่ล่ะ
คือเป็นจุดเปลี่ยน
สมัครตั้งแต่ปลายเดือนกันยา
จุดเปลี่ยนก็คือโคโควิดเนาะ
จุดเปลี่ยน แม่น โควิดมันเฮ็ดให้เราได้เปลี่ยน
โควิดเป็นเหตุ อ๋อ
คันบ่เปลี่ยนก็จักสิซื้อของไส เอาเงินไสมาซื้อของมันก็ยาก
อืม
มันก็ยากตรงนี้แหละ ก็แค่เราลงทุนก็กู้ก็กู้ได้อยู่ กู้ธนาคารมา มาลงทุน เรื่องเฮ็ดร้านก็ลงทุนก็กู้อยู่ บ่แม่นว่าบ่กู้ดอกบ่
ครับผมอ๋อ
บ่ได้มีเงินหลาย
ก็บัดนี้เอาที่ถามอีกแหน่คือเปิดมาสิบเอ็ดมื้อเนาะ
เปิดได้สิบเอ็ดมื้อ
รู้สึกจั่งใดประทับใจ
โอเค
ประทับใจจั่งใดแหน่หรือว่ามีต้องมีอิหยังต้องแก้ไขแหน่บ่สำหรับไอ้ถูกดีนี่
ก็เรื่องยอดเรื่องลูกค้าของครบน่ะมันโอเคอยู่
อา
แต่บางอย่าง
บางที
อาจจะบ่ทันเนาะ เขา เขา เขา
อา
คันสิเว้าไปมันก็บ่ได้มีปัญหาดอกว่ามันบ่เป็นปัญหา
มันก็ใหม่ๆอยู่
เพราะว่ามันใหม่ เขาก็บ่ทันได้รู้ว่าเรา
อา
เลเวลของเราสิขายส่ำใด เขาก็เลยส่งของให้เราทันได้
โอเค คือเอาจั่งซี้
ทันได้พอ
โดยรวมเนาะ
แม่น
โดยรวมคือโดยรวมแล้วคือโอเคเนาะประทับใจอยู่เนาะ
โอเค โอเค ประทับใจถูก
บ่มีอิหยังที่ต้อง
แม่น บ่ได้คิดยากก็คือของของเขา
อา
เขาเอามาให้เราเกือบล้านพู้นในร้านนี่
ครับผม
เงินเป็นล้านกว่าบาทพู้นเดะ
อืม
มันบ่แม่นว่าผู้ใดสิเอามาให้เราฟรีฟรีแม่นบ่ล่ะ
ครับผม ร้านก็กว้างดี
เงินเป็นล้านเนาะ เขามาให้เราดูแล เราก็ดูแลบริหารขายให้เขา ส่งให้เขา เขาแค่ปันผลให้เราซื่อซื่อ
ครับผม
เนี่ย มีคนตามไปกินข้าวแล้ว
โอเคนะครับผมอ่า อ่า สุดท้ายนี้เนาะ เดี๋ยวอยากจะ
โอเค
อยากจะฝากอิหยังถึงคนที่อยากจะคิด คิดที่อยากจะ อ่า มาเฮ็ด ก็เป็น เป็นอิหยังก็เขาเอิ้นครอบครัวถูกดีเนาะ
เอา เอาแบบคร่าวๆ
อา
ผู้ใดที่อยากเฮ็ดถูกดี
อ่า แนะนำ แนะนำ
หนึ่ง หลักหลักทำเล ทำเลกับฐานลูกค้าเก่านี่สำคัญที่สุดทำเลกับฐานลูกค้าเก่า
อ่า
บ่แม่น โอ๊ย อยากเปิด มีเงิน มี บ่ต้องไปกู้ มีเงินมีร้าน แต่ว่าทำเลอยู่นำทางใหญ่จั่งซี้มันก็บ่เป็นตาเปิดแม่นบ่คุณต้องมีทำเลที่อยู่กับลูก
ครับผม
ฐานลูกค้าเก่านั่นแหละ มิตรภาพสำคัญที่สุด คุณมี
ครับผม
ฐานลูกค้าการมิตรภาพกับลูกค้าเข้ามาจั่งซี้ เขามัก เขา เขาชื่นชมเราอยู่ตลอดรึจั่งใด ประมาณเนี้ย
อืม
เรื่องอื่นมันก็บ่ยากดอก บ่ยากส่ำกันมีทำเลกับมีมิตรภาพกับลูกค้า ลูก ฐานลูกค้าเก่านี่สำคัญที่สุด
อืม คือ เอิ้นว่าบริการเนาะ
แม่น เออ มัน มันสิเป็นแบบการบริการที่ประทับใจประมาณนั้น
ประทับใจ
เออ นั่นคือ
คือเราซื้อใจ
สำคัญเลยกับลูก กับ
กับอืม
ถูกดี
อืม
บ่แม่นว่า โอ๊ย มีเงินสร้างร้านขึ้นมาอยากเฮ็ดก็เฮ็ดโลด
อา
แล้วบัดนี้มันมันสิมาเสียใจทีหลัง
ครับผม
คันเราบ่มีฐานลูกค้า
อา แล้วอีกอย่างหนึ่งเนาะ เดี๋ยวสิถาม คือถ้าคนที่คิดที่อยากจะเปิดนี่ เขาต้องเตรียมตัวจั่งใดครับ แรกแรกเลย หลัก ๆ เลย
คนที่อยากจะเปิด
ครับผม สมมุติว่าเขามีร้านอยู่แล้ว เขาอยากเปลี่ยนแปลงคือของเรานี่
อยากเปลี่ยนแปลงก็ต้องมีเงินทุน เตรียม เตรียมเงินประกันไว้ คุณมีพร้อมที่สิกู้บ่ เออ นี่คือคุณมี มีข้อหนึ่งแล้วแม่นบ่ ข้อที่สองคุณ คุณกู้ได้เรียบร้อยแล้ว แต่คันกู้บ่ทันได้ได้น่ะ อย่าเพิ่งไปม้างร้านเก่าเด็ดขาด
อ๋อ
คันผู้ใดว่า โอ๊ย อยากเฮ็ดนี่ไปรื้อร้านแล้วเรากู้บ่ทันได้ได้ บ่ผ่านว่าสิกู้กับถูกดีบ่ได้
อ๋อก็ หมายถึงว่า
ต้อง
ถ้าเราทำสัญญาแล้ว คือเราต้อง
เออ
กู้กับถูกดีผ่านแล้วแม่นบ่
หลักสำคัญนั่นว่าฮอดเซ็นสัญญานี่บ่แม่นว่าสิผ่านเดะ
อืม แต่ว่า
เซ็นสัญญานี่ต้อง ต้องกู้กับธนาคารผ่านบ่
อ๋อ
คัน คันธนาคารบอกว่าผ่านนั่นคุณจั่งทุบร้านเก่าของคุณได้
คือสามารถอ๋อสามารถปรับปรุงร้านคือ
และอีกสำคัญคือมีบุคคลค้ำอายุทำงานหนึ่งปีขึ้นไป
หมายถึง
ผู้ใหญ่บ้านก็ได้
อ๋อ เป็นข้าราชการนี่นะ
ที่ที่ที่ บ่แม่น บ่แม่นข้าราชการคือพนักงาน อบต. รึเฮ็ดงานอิหยังก็ได้ เป็นผู้จัดการอิหยังก็ได้ที่อายุงานหนึ่งปีขึ้นไป นั่นคือสำคัญของเขา
อ๋อที่มีอายุงานที่หนึ่งปี
แม่น คันอายุงานบ่ฮอดหนึ่งปีมันก็ยาก
อ๋อ ครับผมครับผม
ประมาณนั้น
ก็ประมาณนี้เนาะ
มันก็บ่ได้ บ่ได้เตรียมอิหยังหลายดอก เตรียมแค่นั้นแหละ อย่าเพิ่งไปทุบร้านเก่าเจ้าของคันกู้บ่ทันผ่าน
อืมคือ เอาง่ายง่ายคือ ถ้าอ่าธนาคารบ่ทันได้อนุมัติ
แม่น อย่าไปเฮ็ดหยังกับร้านเก่า
กับถูกดีนี่นะ คุณอย่าเพิ่งไปลงมือหรือว่าอย่าเพิ่งไป
อืม แล้วมันสิไปเสียใจกันทีหลัง
ปรับปรุงร้าน อืมเดี๋ยวมันสิยากทีหลังอะเนาะ
ก็สิ แม่น ก็สิว่าเงื่อนไขหลายจั่งซั้นจั่งซี้จริงจริงเงื่อนไขเขาวางไว้เป๊ะพอดีแล้ว
อืม
เขาบ่ได้ผิด เราแค่ใจร้อนไปซื่อซื่อบางคนน่ะ
อ๋อครับผมครับผม
แม่น
อันนี้คือหมายถึงฝากถึงคนที่จะคิดที่จะเปิดร้านใหม่เนาะ
แม่นค่ะ
อ่าสุดท้ายนี้ก็คืออยากจะให้อ่าข้อคิดอิหยังสักอย่างหนึ่งแหน่อ่าเกี่ยวกับคนที่อยากจะเปิดน่ะนะว่ามันดีบ่ดีจั่งใดนะ
คนที่อยากสิเปิด
อ่าคนที่คิดที่อยากจะเปิดนะ
มันดี คือใน ในแง่คิดส่วนตัวนะ บ่รู้สิไปแนะนำคนอื่นแบบใด ก็ประมาณว่าเราบ่ได้ลงทุนอิหยัง แล้วเรามีของขายครบ
อ่าเราก็บ่ได้ไปซื้อของเองบ่
เอาจริงจริงคือเราได้กินเปอร์เซ็นต์นำเขานั่นแหละ
ครับ
เราได้กำไรนำเขาซื่อซื่อเลย เงินคันเราขายได้เดือนละหกแสนเจ็ดแสนน่ะ ต่อเดือนน่ะ เราสิได้จักสี่หมื่นห้าหมื่นได้เลยนะ
อืมครับผมครับผม
เป็นเงินเดือนได้เลย
เนาะ
รอสักครู่นะคะ
แล้วที่สำคัญคือ
นั่งได้เลยค่ะ
และที่สำคัญนี่
จ้า อยู่อยู่ อันอยู่หลังพี่สินั่งบ่นั่งได้เลย
อันนี้ลูกค้ามาครับผม
<laughs> เอาอันใดเบียร์หรือเหล้า จ้าจ้าเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวบัดนี้ก็สิ
อ่าโอเค
<laughs> ก็สิปิดคลิปไว้ส่ำนี้ จั่งใดก็ฝากกดไลก์กดแชร์ช่องนี้แหน่เด้อจ้า จั่งคันมักคันหยังก็สอบถามเข้ามาทางช่องได้เลยว่ารายละเอียดจั่งใด ทักเข้ามาทางช่องได้เลย เดี๋ยวสิให้ความให้รายละเอียดนิดหน่อยเท่าที่ให้ได้
โอเคอันนี้คือความจริงเนาะ
จ้า นี่คือความจริงจากร้านพรวลัยมาร์ทถูกดี
ความรู้สึกจริงๆเลยเนาะ
จ้ะ
โอเคเนาะ
มื้อนี้ก็โอเค ให้
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับเดี๋ยวพาเบิ่งร้านนะพี่น้องร้านเราใหญ่อยู่เด้เดี๋ยวน่าสิพาย่างเบิ่งเด้อบัด
แกจะเอาแก้ว
เมื่อกี้ลูกค้าเรามาอันนี้ร้านไส้แอลนะพี่น้องครับผมร้านร้านไส้แอลก็สิมีหนึ่งสองสาม
เดี๋ยวเอาแก้วให
ก็สิ
เปิดของบ้านอยู่ทางนั้นเหรอ
ก็สิประมาณนี้นะครับอ่าอันนี้คือ อันนี้น่าจะเป็นร้านร้านไส้แอลของเพิ่นนะครับผมก็กว้างพอสมควรนะครับก็ซื้อว่าใช่ใหญ่เลยแหละฮะนะครับผมอันนี้เปิดฮอดจักทุ่มครับนี่
สามทุ่มค่ะปกติ
โอเคนะครับอ๋อก็เปิดบ่ดึกเด้อพี่น้องเปิดฮอดฮอดสามทุ่มก็เป็นเวลาที่เหมาะสมเนาะนี่แหละครับผมเมื่อกี้ลูกค้าเพิ่นมาเราก็เลยฝากไปรับลูกค้านะครับผมอ่ะสำนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมจังใดก็เดี๋ยวสิมาอ่าอัปเดตเรื่อยๆนะครับผมเดี๋ยวผ่านไปหนึ่งเดือนเดี๋ยวสิมาอัปเดตให้เบิ่งอีกว่าเรายอดขายเราสิอ่าได้ส่ำใดนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ